เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับใน เมื่อวานนี้นะครับผมเฮากาได้เดินทางไปที่วัด ของท่านพระอาจารย์เลขมีที่มานี่เนาะนะครับเฮากาได้ไป นะครับผม นมัสการนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปเบิ่งการก่อสร้างของเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ด ฐานพระประธานนะครับเนาะนะครับอยู่ในศาลานะครับเนาะนะครับศาลาเนี่ยก็เป็นศาลาที่เฮานะครับผมได้สร้างซอยกันสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับเนาะนะครับผมจาก น้ำใจจากเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ในศาลาหลังนี้นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีแท่น พระประธานนะครับพระประธานก็ยังบ่ทันมีนะครับแต่ว่ามีอยู่2องค์นี่ก็น้อยๆนะครับเนาะนะครับเราเลยสิสร้างฐานแล้วก็สิเอาพระพุทธรูปใหญ่มาใส่นะครับเนาะนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่ใส่อยู่นะครับที่ประจำอยู่ที่ศาลานี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าเสี่ยวองค์ใหม่มาใส่นะครับเนาะก็เลย เฮ็ดฐานนะครับเนาะเฮ็ดฐานพระประธานขึ้นมานี่นะครับเนาะตอนนี้สร้างกำลังสิ ก่อนะครับฐานขึ้นมาแล้วก็เอาหินเข้าไปใส่ทางในนะครับเนาะนะครับเพื่อสิเททับแล้วก็เฮ็ดเป็นฐานนะครับวางแท่นเนาะนะครับในตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะนะครับกำลังดำเนินการไปแล้วก็สิเฮ็ด อาสน์สงฆ์ยื่นออกมาประมาณ2 เมตรนะครับแต่ว่าคันรวมแล้วนะครับ จากผนังทั้งหลังเนี่ยครับ ยื่นออกมาประมาณ3 เมตรนะครับ รวมแล้ว3 เมตรนะครับเนาะนะครับยื่นออกมาเป็นอาสน์สงฆ์นะครับเนาะเป็นอาสน์สงฆ์นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับเนาะกำลังดำเนินการ ก่อสร้างนะครับเนาะนะครับเพชร เป็นแท่นนะครับ แล้วก็ พระประธานนี่ก็สิเอามาจาก หม่องอื่นนะครับเนาะนะครับบูชาเพิ่นมานะครับเนาะบูชาเพิ่นมานะครับเนาะตอนนี้ก็ได้เฮ็ดฐานนะครับเนาะนะครับผม ใน ศาลานะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้มี ฐานพระประธานนั่นเองนะครับเนาะเนี่ยสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮาก็ได้เดินทางไปนะครับเนาะเดินทางไปแล้วก็ได้ไปนมัสการนะครับเนาะแล้วก็สิไปทำข่าวนะครับเนาะนะครับเกี่ยวกับ ตัวเลขนำมานะครับเนาะนะครับเฮาก็ได้ เดินทางไปตั้งแต่เช้าพุ่นละนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับในช่วงเช้า ของมื้อ วานนี้นะครับเนาะของมื้อวานนี้นะครับเนาะเอามื้อนี้นะครับเนาะกาฮอดมื้อฮอดเว้นแล้วนะครับเพื่อนๆกาวันที่17นะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อประกาศผลสลากรางวัลนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเพิ่นก็ให้ ตัวเด่นมานะครับผมสำหรับเป็นเลข3ตัวชุดเดียวนะครับเป็นเลข3ตัวชุดเดียวนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาก็จังค่อยสิได้ไปคุยกับเพิ่นนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะ วิดีโอนี่จักมันเป็นอีหยังนะครับเนาะเสียงบ่มีนะครับเนาะเสียงบ่มีเฮาถ่ายทำแล้วนะครับเฮาก็บ่ได้เบิ่งนะครับเนาะมาฮอดบ้านจังค่อยได้มาเปิดเบิ่งอ้าว บ่มีเสียงนะครับเนาะ นะครับแปลกมากๆเลยนะครับไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับโอ้ ไปผิดพลาดหม่องใดก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าตอนที่เฮาได้คุยกันนั่นนะครับเนาะก็บ่มีเสียงนะครับบ่มีเสียงก็เลยเพื่อนๆก็บ่ได้ยินเสียงคุยกันนะครับเนาะ ตอนที่เฮาได้ไปคุยกันกับ อันนี้ตอนนี้ก็ได้คุยกันกับพวกช่างนะครับ ได้ถามข่าวพวกช่างเพิ่นนะครับเนาะนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดไปแนวใดอันใดจังใดนะครับเนาะแท่นพระประธานนี่นะครับเนาะถ้าสำเร็จแล้วนะครับเฮ็ดสำเร็จแล้วก็สิติดลายติดหยังพร้อมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็สิโอใส่ทุนทรัพย์ หลายเติบอยู่นะครับเนาะนะครับตอนนี้นะครับเนาะเฮาสิได้ ลงไปพูดคุยกับท่านพระอาจารย์นะครับเนาะนะครับเฮา ออกมาจากศาลาแล้วนะครับเฮาก็สิไปคุยกับเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิ ได้ตัวใดให้เฮานะครับเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้เดินทางไปเฮาก็สิให้เพิ่นเขียนให้ด้วยมือของเพิ่นเองนะครับเนาะนะครับตอนนี้ก็มีนะครับผู้ที่ร่วมเดินทางก็บ่หลายนะครับมื้อนี้เนาะบ่หลายนะครับนี่นะครับก็มีเด็กๆ <laughs> มีเด็กหน่อยนำนะครับเนาะนะครับผมก็ได้เดินทาง มาฮอดวัดเพิ่นนะในช่วงประมาณ 5:30 นนะครับเนาะ 5:30 นเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ได้คุยกันแต่ว่า วิดีโอบ่มีเสียงนะครับเนาะบ่มีเสียงนะครับก็เลยบ่ได้ยินเสียงคุยกันนะครับ ก็แปลกอยู่นะครับก็แปลกอยู่เพราะว่า บ่มีเสียงนะครับวิดีโอบ่มีเสียงเฮาก็เลย นะครับบ่ได้ตรวจสอบเบิ่งนั่นเองนะครับเฮานึกว่ามันมีเสียงอยู่แล้วนะครับเฮาถ่ายวิดีโอมันก็มีเสียงอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่มีเสียงนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> บ่ได้ยินเสียงคุยกันนะครับว่าก็คุยกันหลายอย่างอยู่นะครับเนาะคุยกันหลายอย่างอยู่เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับอันนั้นนี่หลายอย่างหลายแนวนะครับแต่ว่าบ่มีเสียงนะครับเนาะนะครับ เอามาเปิดเบิ่งแล้วบ่มีเสียงนะครับก็เลยเห็นตั้งแต่แบบนี้นะครับเนาะ นะครับก็ได้คุยกันเรื่อง ตัวเลขนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิ เว้าอันนั้นอันนี้สู่ญาติโยมฟังนะครับเนาะผู้ที่ร่วมเดินทางไปนำกันนะครับเนาะนะครับมื้อนี้ไปบ่หลายนะครับเนาะไปนิดหน่อยนะครับเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็สิเขียนตัวเลขให้นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเสียดายบ่มีเสียงนะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าผิดพลาดหม่องใดเนาะนะครับเสียงไม่มีเอาเพิ่นเขียนตัวเลขให้แล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็สิเป็นโตที่เพิ่นเขียนให้ตั้งแต่เพิ่นส่งมาให้นั่นมันเป็น เลข714นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเขียนให้ในมื้อนี้นะครับเนาะในมื้อที่เฮาไปนี่เพิ่นเขียนให้เป็น741นะครับแล้วเพิ่นก็เน้นให้ไปที่คู่41คู่เดียวนะครับเนาะ41คู่เดียวนี่นะครับเนาะนะครับชุดเดียวนะครับที่เพิ่นเน้นให้นะครับเนาะในงวดนี้41ว่าซั่นนะครับเนาะเพื่อนๆว่าจังไดนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับเลข ที่เพิ่นได้นี่นะครับเนาะเฮาก็นี่นะครับ741แล้วก็41นะครับ ที่เพิ่นเขียนให้นะครับเนาะ นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ แต่ว่าก็นะครับเลขมันก็ตรงเลขเข้าอยู่นะครับสำหรับเลขบนนะครับเลขล่างก็เด่น1อยู่เด้นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะเฮาก็ได้พูดคุยกับเพิ่นหลายแนวหลายอย่างอยู่แต่ว่าเสียดายแต่ว่าบ่มีเสียงนะครับเนาะ บ่มีเสียง นะครับจักผิดพลาดหม่องใดก็บ่รู้นะครับเนาะบ่มีเสียงนะครับวิดีโอของเฮาบ่มีเสียงนะครับ เฮาบ่ได้ตรวจสอบเบิ่งเฮาก็ ปกติเฮาถ่ายทำทุกเที่ยมันก็มีเสียงนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้บ่มีเสียงนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะก็นั่งอยู่ห่มไม้นะครับเนาะนั่งอยู่ห่มไม้อยู่ทางทิศใต้ของศาลานะครับเนาะ อยู่ทางทิศใต้ของศาลานะครับ อันนี้ก็คุยกันกับเพิ่นนะครับเนาะคุยกันนะครับเนาะสีไม้สีมืออยู่นี่นะครับ คุยกันนะครับเนาะนะครับคุยกันสีไม้สีมืออยู่นะครับ ก็บ่มีเสียงนะครับเนาะก็น่าเสียดายอยู่นะครับเพราะว่าคุยกันหลายอย่างอยู่นะครับหลังจากที่เพิ่นให้ตัวเลขแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ เฮาก็ได้คุยกันกับเพิ่นอีกสักพักหนึงนะครับแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับเนาะก็สิเดินทางกลับเลยในช่วงต่อจากไปนี้นะครับเนาะนะครับผม นี่นะครับเฮาก็ไปฮอดนะครับเนาะกับ บรรยากาศก็แดดนะครับแดดแต่ว่าบ่ฮ้อนนะครับเนาะมีลมแล้วก็เย็นนะครับเย็นเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ยังหนาวนิดๆอยู่ในช่วงเช้าช่วงแลงกันหนาวนะครับอากาศเย็นๆอยู่เนาะ นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับเนาะนะครับผม ในตอนนี้ก็ ช่วงประมาณสิบ่ายสองแล้วนะครับสิบ่ายสองกว่าๆแล้วเนาะเฮาก็ นะครับผมจังค่อยได้ เดินล่านะครับกลับนะครับผมใน งวดนี้นะครับเพิ่นก็เน้นให้เพิ่นก็มั่นใจอยู่นะครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจอยู่นะครับเนาะนะครับมั่นใจอยู่ นะครับก็เพิ่นก็บอกว่างวดนี้ก็คืออยู่นะครับเนาะเพิ่นก็เน้นให้ชุดเดียวเลยคู่เดียวนะครับ ผมหลังจากนั้นเฮาก็ได้ลากลับนะครับลากลับก็เดินทาง กลับเลยนะครับอันนี้ก็ข้ามสะพานเทพสุดามานะครับเนาะนะครับตอนนี้เฮาขึ้นสะพานมานะครับเนาะเดินทางกลับแล้วนะครับในตอนนี้เนาะนะครับเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะสำหรับงวดนี้ก็เป็น741นะครับเพิ่นก็เน้นให้41คู่เดียวนะครับ เอานะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ